ไปละ ไปละ
ไปละ
ไปละเน่อ
บา
ไปละ ไปละ โอ้ ดำลงเพ่กะ ดำลงเพ่ มันเริ่มมีอ่ะ ดิน ดำลงโมงมันนี่กะ นี่กะ ดำลงเลย
เปิดฝาใต้หื้อก่อนลูก
เปิดฝาใต้หื้อก่อน ใส่แหม เอารถมาจกใส่แหมด้วยกั๋น ด้วยกั๋น นั่งเอาไว้กั๋น แอะๆ เลย ตบตี้ฝาใต้กั๋น ตี้ฝาใต้กั๋น เขาใช้นักๆ กั๋นกะดำกะ แง่ๆ จ้ะ ไปละเน่อ ไปละเน่อ ตี้ติดยะ เปิดฝาใต้มันใหญ่กะปะ เปิดฝาใต้มันใหญ่ก่อน เปิดฝาใต้มันนี่ นั่น ดำลงเลย นั่น